ภูมิโตแน่ใจบ่นี่โตสิพาเฮาเข้าป่าไปหาเห็ดนี่
แน่ใจอยู่แล้วเฮามาหาเห็ดกับแม่เฮาหลายเทื่อแล้วตามมาโหลดบ่มีลง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็ดเห็ดไฟไฟไฟตอนนี้มีเห็ดเต็มเลยมาพี่พี่
เออกำลังไป ภูมิใส่เห็ด
นี่นี่นี่ช่วยกันเก็บเร็วๆ
หมานหมานมื้อนี้เฮา
แมนแมน พุ่นพุ่นฟันพุ่นพุ่นเต็มเลย อุ้ยบางคนอีกก็มีเร็วเร็วเร็ว
ภูมิได้เฮ็ดหลายแล้วเมื่อบ้านป้ามันสิค่ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บอีกก้อนนี้กำลังหลาย
ภูมิโตได้เฮ็ดหลายบ่
เบิ่งติล่ะ
บุ้ยคือหลายแท้
ใส่ของตัวล่ะอู้หลายคือกัน
ป้าพากันกลับบ้านป้าตัวนำทางเด้อ
โอเค เร็วเร็วเร็วมาสิครับ
โตกระถางข้างในที่ล่ะ
เฮ้ยคือยังมาพอทางเก่าวะ โฟนหรือว่าเฮาหลงทาง
ใส่แบบว่าโตจำทางได้
ถ้าเฮาจำทางได้
เป็นเพราะโตนั่นละเฮาบอกให้กลับตั้งแต่โดนแล้ว
ก็เห็นมันหลายเนาะ
เป็นเพราะโตนั่นละ
เป็นพัดโตนั่นละ
ขออนุญาตครับ
เชิญครับ
ครูครับทำไมพวกเราต้องเรียนลูกเสือด้วยครับ
การเรียนลูกเสือเรียนเพื่อให้ฝึกความมีระเบียบวินัย ฝึกความสามัคคีกัน และฝึกให้รู้จักช่วยเหลือผู้อื่น รวมทั้งฝึกทักษะชีวิตให้กับพวกเรา
เศร้าๆเข้ามาหาทางออกซอยกันดีกว่า
งานเฮาขอโทษตัวเด้อ
เฮาก็ขอโทษโตคือกัน ภูมิเป็นหยัง
ตะกอไฟส่งสัญญาณให้คนมาซอยเด้ โฟนเฮาว่าจุดไฟบ่ติดดอกใบไม้มันเปียก
เอาจังใดล่ะ
ปีนต้นไม้ดีบ่แนมหาหมู่บ้านเพื่อเห็นทางออก
เออดีคือกัน
โอ้ยเฟิร์นเขียวเบิดเลยบ่เห็นหยังเลย
ลงมาลงมา
โอ้ยโอ้ย
เป็นหยังวะเป็นหยังวะ
เจ็บแขนเจ็บแขน
ลุกได้บ่
อยู่ไหนอยู่
ค่อยๆลุก
โอ้ย เออเบาๆ เออเฟิร์นตัวเทศเป็นวะ
กะครูสอนลูกเสือนั่นเด้เรื่องปฐมพยาบาลมื้อนั้นโตบ่ได้มา นี่ที่เฮาผูกกับเงินพี่หลอดเด้
เออ เฟิร์นตอนนี้ก็ค่ำละเฮาสิออกจากป่าจั่งใด
เราไม่มีเข็มทิศเราจะทำยังไงครับ ต้นไม้ครับต้องไปดูต้นไม้ใหญ่ๆ เช่นต้นมะขามต้นนี้ต้องไปดูนะครับ ดูแล้วเราก็คลำฝั่งไหนที่มันอุ่นอยู่ก็แสดงว่าคือทิศตะวันตก
ผู้ใหญ่บ้านเคยบอกว่าหมู่บ้านของเฮาอยู่ทางทิศตะวันออกของป่านี่
แล้วเฮ็ดจั่งใดล่ะ
เฮาต้องหาต้นไม้ใหญ่ๆเพื่อค้ำหาความร้อน เฮ้ยต้นไม้ทางนี้อุ่นๆแสดงว่าเป็นทางทิศตะวันตกแสดงว่าทางผุนคือทางทิศตะวันออกงั้นเฮาไปทางผุนกันปะ
ไป
พุ่มในที่สุดเฮาก็ออกจากป่านี้ได้แล้ว
ถ้าเฮาบ่ได้เรียนวิชาลูกเสือเฮาคงตายในป่านี้แท้
ป้าเมื่อบ้านป้า
ไป